ขณะนี้นะครับผมอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวของท่าอากาศยานดอนเมืองที่อยู่ในอาคารสองแม้ว่าสปภ.จะย้ายที่ทำการไปยังอาคารกระทรวงพลังงานที่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็ตามนะครับแต่ในศูนย์พักพิงแห่งนี้ยังคงมีผู้อพยพอาศัยอยู่ภายในครับ ซึ่งในระหว่างที่ผมเข้าตรวจสอบพื้นที่ ศูนย์พักพิงอพยพชั่วคราวในท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ก็ได้เดินทางเข้ามาพบปะกับผู้อพยพครับ ซึ่งขณะนี้นะครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์กำลังหารือกับผู้อพยพเมืองครับ อพยพแล้วยังไงบ้างไหมครับ
ก็พวกพี่ๆทั้งหลายก็ตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ฮะ
ข้อสรุป ครับ
คืออย่างนี้ที่ที่ท่านนายกท่านเป็นห่วงเนี่ยคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวศูนย์เราไปแล้วแล้วก็ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนอยู่ข้างหลังไม่เอาไปด้วย
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ว่าตัวผู้ปฏิบัติงานยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วพี่น้องประชาชนจะอยู่ได้ยังไง วันนี้ก็เลยมามามา
งั้น
มาพูดคุยกัน
ครับ
ครับแล้วแล้วผลการหารือเป็นยังไงฮะ
เพราะ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็สมัครใจจะอยู่ต่อนะครับเมื่อสมัครใจอยู่ต่อเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำกลับเรียนท่านนายก
ครับ
แล้วก็จะบริหารจัดการเรื่องคุณภาพชีวิตจะอยู่ยังไงถึงจะจะ
ครับ แล้ว อาหารการกินการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อันอันนั้นไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะคุยกับทางการท่าด้วยอะไรด้วย
ครับ ตรงนี้เราจะนำมาให้กับผู้อพยพยังไงครับท่าน
อ๋ออาหารไม่มีปัญหาครับมาหย่อนแถวนี้ได้เลยครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเพราะรถข้างบนมันวิ่งได้ วิ่งได้รถวิ่งได้วิ่งได้
การ การดูแลเบื้องต้นเราจะจัดการยังไงฮะ
ก็ก็เดี๋ยวได้คุยกับหน่วยที่เกี่ยวข้องครับ
ครับ
จะเน้นเรื่องคุณภาพชีวิตครับ
ยังไง
ชีวิตความเป็นอยู่ฮะก็สะดวกสบายพอสมควร
ครับ
ก็ดึกแล้วสองสามทุ่มยังมาปรบมือเรียกให้พวกเราไปอ่ะ
แล้วก็แล้วก็เอาไปก็เอาไปเอาไปทิ้ง
เอาไปส่งไว้ตามจุดตามจุดแต่เราก็เข้าใจว่ารถเขาวิ่งตามจุดใช่ไหมแล้วพอจากจุดนี้ไปจุดจบจุดนี้แล้วรออีกจุดหนึ่งมารับนะแต่ทีนี้มันไปไม่ถึงกันไง
เอาเอาเออเอาเอาไปทิ้งตามทาง
ทีนี้ทีนี้ว่าพี่อยู่กินกันยังไงฮะ
พี่เหรอก็มีคนเอาข้าวมาให้กินมั่งแล้วอยู่กันไปตามอัตภาพอืมเขาทำกับข้าวมาให้ตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าปิดไฟอ่ะคนใจบุญอ่ะเขาก็เอาข้าวมาให้เพราะว่ารัฐบาลเขาก็เหนื่อยกับหลายอย่างเข้าใจ
มีบางทีมีคนใจบุญ ทำกับข้าวมาให้
ครับ
ป่ะแต่ทีเนี้ย เราจะขอร้องว่าเราอยู่กันไม่เยอะหรอกอย่าไล่เราไปที่อื่นเลยเพราะว่าบ้านเราอยู่แค่นี้ทุกคนรอแค่ว่าน้ำลดหน่อยหนึ่งก็จะเตรียมเข้าบ้านแล้ว
ส่วนใหญ่ผู้อพยพที่ยังอยู่ในนี้เป็นคนดอนเมืองใช่ไหม
แถวแถวบริเวณนี้ทั้งนั้นเลยรังสิตดอนเมือง
อ๋อ รังสิตดอนเมืองแถบนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าไปตรงอื่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไปแออัดแล้วอ่ะแล้วอยู่ไกลบ้านเราด้วย
นี่อย่างชลบุรีอ่ะ
เป็น
เขาอยากจะ
นอกจากเด็กเล็กที่ยังคงอยู่กับพ่อแม่ในศูนย์อพยพศูนย์พักพิงชั่วคราวในท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วรวมทั้งยังคงมีผู้สูงอายุขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยยังคงอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ด้วย จากคำบอกเล่าของ ผู้อพยพนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นอยู่กันด้วยความหวาดผวาเนื่องจากว่าหลังการท่าตัดไฟในท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วนะครับทำให้ศูนย์อพยพแห่งนี้อยู่ท่ามกลางความมืดมิดครับ ใช้ได้เฉพาะแสงเทียนไขเท่านั้น หลังช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาผู้อพยพได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของ ไฟฟ้าที่ไม่มีในศูนย์อพยพ ชั่วคราวดอนเมืองนั้นนะครับขณะนี้ทางการท่าอากาศยานประเทศไทยก็ได้นำเครื่องปั่นไฟ มาติดตั้งให้บริเวณศูนย์อพยพแล้วครับ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ด้านล่างขณะนี้นะครับ ล้มระเนระนาดอยู่นั้นนะครับก็คือสุขาลอยน้ำ ที่มีผู้บริจาคนำมาให้ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้ได้ใช้กันนะครับ รวมทั้งแท้งน้ำของปภ.เองก็ยังคงตั้งอยู่ในที่แห่งนี้กับ ห้องน้ำ หรือสุขาลอยน้ำนะครับจำนวนมาก ซึ่งที่เห็นอยู่ในภาพนะครับกองมหึมานั้นก็คือเสื้อผ้าที่ได้รับการบริจาค ระหว่างที่สปภ.ยังอยู่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับซึ่งขณะนี้น้ำจากถนนวิภาวดีรังสิตนั้นก็ได้ไหลเข้ามายังชั้นหนึ่ง ของอาคารแล้วนะครับ โดยระดับน้ำจะสูง ถึงเข่าซึ่งอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นแม่บ้าน กำลังเร่งเก็บขยะ ที่ลอยอยู่เต็มพื้นที่ กองเสื้อผ้าที่เจ้าหน้าที่สามารถนำขึ้นมาได้ทัน เนยนำขึ้นมาไว้บนชั้นสอง ของอาคารหนึ่งก่อนที่น้ำจะเข้าท่วมชั้นหนึ่ง ก็มีจำนวนมากพอสมควรอยู่นะครับ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมนะครับคือเสื้อผ้ากองมหึมาที่มีผู้ใจบุญนำมาบริจาคในระหว่างที่สปภ.ยังอยู่ที่อาคารหนึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งหลังจากที่ได้มีการย้ายไปยังอาคารกระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนั้นของบริจาคหลายอย่างโดยเฉพาะเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีการขนย้ายไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปว่ารัฐบาลจะชี้แจงเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรครับเตชวัฒน์สุขรักษ์สำนักข่าวเนชั่นรายงาน